น้ำเชื้อโคที่มีคุณภาพสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บผิดวิธีหรืออุณหภูมิไม่พอดี น้ำเชื้อคุณภาพก็จะเสื่อมหรือว่าคุณภาพก็จะลดลงค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บมีวิธีการเก็บน้ำเชื้อที่คงคุณภาพมาฝากทุกคนค่ะ ขั้นตอนการเก็บรักษานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ คือเก็บในถังไนโตรเจนเหลวนะคะ เพื่อรักษาสภาพแช่แข็งของน้ำเชื้อค่ะ ก็คืออยู่ในที่อุณหภูมิ-196 องศาค่ะ 2 นะคะก็คือรักษาปริมาณไนโตรเจนเหลวค่ะ ถังเก็บน้ำเชื้อนะคะ เราจะต้องเติมไนโตรเจนให้เต็มอยู่ตลอดนะคะ ต้องเติมทุกวันค่ะ เพื่อเราจะได้แน่ใจว่าหลอดน้ำเชื้อของเรานะคะ จมอยู่ในน้ำไนโตรเจนนะคะ เพื่อคงคุณภาพของอสุจิค่ะ 3นะคะ การจัดระเบียบหลอดน้ำเชื้อค่ะ เราควรมีการติดป้ายระบุข้อมูลสำคัญบนหลอดน้ำเชื้อด้วยนะคะ เช่น ชื่อพ่อพันธุ์ล็อตการผลิต เพื่อเราจะสามารถค้นหาหลอดน้ำเชื้อที่เราต้องการนะคะ ได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ 4นะคะ การตรวจคุณภาพน้ำเชื้อค่ะ เราควรมีการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อนะคะ ที่เรามีในสต็อก ทุกๆ 6 เดือนค่ะ เพื่อจะได้ให้แน่ใจนะคะว่าน้ำเชื้อเรายังมีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ตามที่กำหนดเลยค่ะ เหตุผลในการจัดเก็บในสภาพแช่แข็งนะคะ การเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งนะคะ เป็นการคงคุณภาพของอสุจิค่ะ ณ เวลาที่ทำการแช่แข็งไว้นะคะ ยืดอายุการใช้งานนะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราสามารถเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งไว้ใช้ได้นานหลายสิบปีเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องระวังนะคะ ก็คือการระเหยของไนโตรเจนเหลวค่ะ สภาพของถังเก็บน้ำเชื้อนะคะ เราควรหมั่นตรวจสอบสภาพถังเก็บน้ำเชื้อด้วยนะคะ หากเกิดการชำรุดเสียหายอาจจะทำให้ไนโตรเจนเหลวหมดก่อนกำหนดค่ะ และเราต้องรีบแก้ไขนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายแก่น้ำเชื้อค่ะ สุดท้ายนะคะ ท่านใดนะคะ อยากได้เทคนิคการเก็บน้ำเชื้อ หรือว่าการบริการน้ำเชื้อโคที่มีคุณภาพนะคะ ติดต่อเราได้เลยค่ะ คิดถึงน้ำเชื้อคิดถึงคิดดี แอนนิมอลค่ะ ขอบคุณค่ะ